โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็สู่รายการ G โฟร์ ยู นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม FIFA 23 Player Career Mode yuzuma กันในซีซั่นสุดท้าย part ที่ สอง นะครับผม ยังคงอยู่กันในบรรยากาศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป และวันนี้เราอยู่กันในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือ Quarter Final นะครับผม อังกฤษนะครับผมจะเจอกับทางด้านของเบลเยียมนะฮะ อย่างที่ขอทวนย้ำเพิ่มอีกทีนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับผมไม่ได้ดู part แรกมานะฮะ yuzuma คุงนะตอบตกลงสัญญากับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยและย้ายมาแล้วนะครับผม เราไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและปีที่แล้วบาร์เซโลนาก็ไม่ได้แชมป์ด้วย แต่ปีนี้เราน่าจะได้เล่นยูโรปาลีกครับผม เพราะอะไรครับผม เพราะว่าเงินเดือน ห้าแสน ยูโรต่อสัปดาห์ไงครับผมเอาละอย่ามาคุยกันนานนะครับผม ไปดูแมตช์นี้กันเลยดีกว่าครับผมระหว่างอังกฤษกับเบลเยียมนะครับผม Let's go เลยครับ เอาครับแน่นอนว่ากล้องจับไปที่ yuzuma อยู่แล้วนะผมกับการย้ายตัวครั้งสำคัญของเขารวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในยูโรนะครับผม ว้าวละนี่คือพลพรรคขุนพลสิงโตคำรามนะผมอยู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะผมไวมากเลยนะฮะวันนี้ทีมที่เขาจะได้เจอคือทางด้านของปีศาจสีแดงแห่งยุโรปอย่างเบลเยียมนะฮะมาดูว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคเริ่มเกมมาอังกฤษเคลียร์เกมเริ่มก่อนนะครับผมบอลมาที่ yuzuma นะฮะโอ้โหฟอร์มการเล่นนี่นะดูลีลาการเล่นของเขาซะก่อนครับผมไม่ได้ให้เล่นตั้งนานนะครับผมตัวตัวพี่ยูนะกลับมาเล่นอีกครั้งมา yuzuma ฝากบอลมาที่วันนี้มาคัสเซเวิร์ดลงเป็นตัวจริงและสั่งลูกมาสวยมากเลยครับผม yuzuma fake shot ลดและยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหลูกนี้โคตรสวยครับ จังหวะ fake shot สวยมากอะอังกฤษขึ้นนำเบลเยียมอย่างรวดเร็วครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์จากศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาอย่าง yuzuma คุงนะฮะ
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
ดูฮะลูกนี้ เข้าสู่ทุกอย่างเลยฮะ
And the movement is good, making for a comfortable finish.
ล็อกทีหลุดเลยครับผมกองหลังนี่หลัง หักไปเลยฮะ
It's a really great goal.
ก่อนจะยิงลูกนี้ผ่านมือตีโบกุกตัวเข้าไปได้อย่างสวยงามฮะอู้กองหลังเหมือนจะเป็นสำรองสองคนด้วยนะเนี่ยผมไม่รู้จักสองคู่เลยฮะ โอ้มาทางซ้ายครับผมไปเยี่ยมยานิสการัสโก
Well, you're absolutely right, Derek. I think the manager is right to start
การาส โกเปิดเข้าในมาด้านในกระตแรมยิงไม่ผ่านทางด้านของอังกฤษฮะ
early, and that's a waste of a great opportunity.
เปิดมาลูกนี้ได้โขกไว้ได้โดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นเกมสวนกลับของทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งครับผมเมสันเมาส์ให้มา yuzuma โอ้โหพลิกลูกนี้หลุดเลยครับผมไปแล้วครับผมโอ้โหทางด้านของเฟสพลาดและ yuzuma ซัดลูกนี้เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับผมนาทีที่สิบสี่ครับผมอังกฤษขยับห่างเบลเยียมไปแล้วเป็น สองศูนย์ นะจากทางด้านของ yuzuma คุงอีกแล้วอะ โอ้โหเซนเตอร์แบ็กสองคนของเบลเยียมเนี่ยต้องบอกเลยว่าประกบ yuzuma ลำบาก
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick and his movement's so clever.
หน่อยฮะเพราะว่า ความเร็ว เนี่ยต้องบอกว่า ทั้งไฟเอสแล้ว ก็เบอร์สี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่า ไม่ทันนะนะกับ yuzuma อยู่แล้วลูกนี้นี่
Once he gets onto it, only one thought in his head,
คือเสียจังหวะตอนโดนพลิกนะฮะ
smash it as hard as possible.
แบ็กสองคนก็โอ้โหโดกูอะไรที่ขึ้นมากันหมดแล้วฮะลงกันไม่ทันนะครับผมและลูกนี้
What a good goal.
yuzuma ยิงผ่านมือกุตัวเข้าไปได้ครับผม สองศูนย์ ไปแล้วด้วยฮะ มาบ้างฮะสตีเฟนให้มาที่โอเปดามาถึงเกเตเรครับผมเดอคาเทเรลูกนี้ก็ยังไม่ผ่าน โคออกไปก่อนครับผม บอลมาที่โอเปยาเดอคาเทเรให้มาที่ไฟเอส ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าโอ้โหลูกนี้เย็ดเคยิง ติดทางด้านของอารอนแซมเดลนะฮะนี่ก็เซฟเหลือเกินนะผมเซฟเก่งอะอารอนแซมเดลแล้วอ้าวมา เกมสวนกลับมาเลยทางขวาครับผมไปแล้วครับผม yuzuma ครับผมโอ้โห ดูดิแต่ละคนผมไม่รู้จักเลยนะของเบลเยียมเนี่ยโบโนโบโนโอ้โหโดนเลยครับผมแฮตทริกครับผมของ yuzuma คุงอะ หลุดมาสามรอบครับผมเซนเตอร์ของเบลเยียมเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วไม่ไงขอระเบิดพลังแปลงร่างให้เห็นหน่อยนึง <laughs> โอ้ นี่ถือว่าเอาคืนจากปีฟุตบอลโลกนะที่เราชิงที่สามกับเขาแล้วเราสู้ไม่ได้นะครับผมมาเอาคืนซะเลยครับ
Be beaten at his near post? I don't
จริงๆต้องบอกว่าเบลเยียมเนี่ยเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะฮะในตอนสมัยที่ทางด้านของคุณทวดนะฮะยูโนะเป็นคนคุมฮะ โอเคแล้วผู้สิงห์กระเป๋าจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับผมรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล euro2024 นะครับผมทางด้านอังกฤษนำทางด้านเบลเยียมอยู่สามต่อศูนย์เลยนะผมจากแฮตทริกของ yuzuma คุงนะฮะครึ่งหลังอีกแค่สี่สิบห้านาทีครับผมคุมเกมให้อยู่เราก็น่าจะเข้ารอบแล้ว เบลเยียมต้องโอ้โหลูกนี้สวยครับมาที่ลูกากูเพิ่งจะลงสนามมาเลยนะครับผมโอ้โหลงมาถึงก็ได้ยิงฮะ เบลเยียมพับสนามบุกบ้างแล้วคือคาตาเรอ้าวส่งพลาดครับผม แล้วมันจะเป็นเกมสวนกลับที่อังกฤษชอบด้วยไงครับผมมาแล้วฮะเมสันเมาส์เมาส์คืนกลับมา yuzuma คุงโอ้โหโล่งแบบนี้จะไปเหลืออะไรเอ้ามาโทยิงตด โตยิงแป๊กครับผมไปโดนบล็อกแล้วนี้ล้ำหน้าก็ซานโช โอ้โหซานโชบอกบ้าเฮ้ยกูก็ไม่คิดเหมือนกันบอลจะมาถึงกู จะไม่ถึงอยู่แล้วคือจังหวะพลิกอะ yuzuma ดันยิงแล้วไปติดบล็อกครับผม ติดบล็อกม็อกดาวอะครับผมปะโถ อ้าวปั๊มได้อีกแล้วครับผม มาคัสเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดแทงแบบนี้โอ้โหแข่งวิ่งแข่งวิ่งจะไปเหลืออะไรแล้วครับผมซัดแล้วก็ สี่ศูนย์ ไปเลยครับผมสำหรับ yuzuma คุง แล้ววันนี้ยิงคนเดียวสี่ลูกรวดเลยนะครับผมโอ้โหบ้าไปแล้วครับผมและนี่เดี๋ยวดูนะเริ่มฤดูกาลการแข่งขันใหม่เนี่ยเจอกันด้วยนะฮะเรากับกุ๊กตัวเนี่ยกุ๊กตัวอยู่เรอัลมาดริดเราอยู่บาร์เซโลนาครับผม
Once he gets onto it, he just
นี่เขาเรียกว่าซัดเปิดเลิกไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันในลาลิก้าสเปนนะพี่ชายโอ้โหวันนี้แม่งยิงกุ๊กตัวคนเดียวสี่ลูกเลยฮะสำหรับ yuzuma คุงนะครับผม เปลี่ยนตัวครับมาร์คัสเบิร์ดออกนะครับผมส่งเป็นฟิลโฟเดนลงมาโอ้โหบอกเลยว่าเอาจริงขึ้นกว่าเดิมนะเนี่ย ฟรีคิกของเบลเยียมนะฮะปั่นโดยยานิสการาสโกโอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับผมออกไปนิดเดียวฮะ ยูมะโอ้โห yuzuma สิยูนั่นพ่อกู ให้มาฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนดึงจังหวะกลับมา yuzuma โอ้โหแม่งชนเสาซ้ำอีกก็ติดเซฟอีกครับโอ้โหบ้าไปแล้ว yuzuma คุงพลิกสวยครับไปแล้วไปแล้วครับผมดูดูความไวเป็นเรื่องของปีศาจลูกนี้ให้ด้านล่างแล้วเป็นบูกาโยซาก้าครับผมโอ้โหบูกาโยซาก้าบูกายาซาโก้เฮ้ย <laughs> โอ้เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าปั้นแต่ yuzuma คนเดียวเนี่ยปั้นเพื่อนก็ปั้นเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันต้องเป็นจังหวะชัวร์ๆฮะ นี่ดูจังหวะนี้จริงๆอ่ะจะให้ yuzuma ชิปก็ก็พอได้แหละแต่ว่าเราเอาชัวร์ดีกว่าครับผมทางด้านซาโก้บอกว่าโอ้โหเอ้ยบูกาโยซาก้าเออซาโก้คือใครวะซาโก้ไอ้ซาก้าที่เขาวิ่งเลี้ยงลายมาขนาดนี้แล้วก็ต้องให้เขาหน่อยครับผมซัดเข้าไปสวยงามฮะ ห้าต่อศูนย์โอ้โหแล้วดักได้อีกฮะอโนสวยครับด้านล่างมา yuzuma สับขาไปอีกครับผมหลุดมาซัดลูกนี้ประตูที่หกแล้วเป็นประตูที่ห้าของ yuzuma ในแมตช์นี้ครับผมโอ้โหบ้าไปแล้วฮะแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเบลเยียมชุดนี้แม่งเป็นชุดใหม่จริงๆอ่ะไอตัวเก๋าๆเก่งๆผมไม่เห็นเลยนะฮะพอไม่เห็นแบบนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แล้วครับ
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
<laughs> โอ้ โดนฉีก ลุยเลยครับผมแนวรับของเบลเยียมชุดนี้นะฮะแต่ก็ต้องให้
He gets balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
เวลาแล้วครับผม ผมว่าสักสองสามปีอาจจะทำให้แกร่งขึ้นก็ได้นะฮะ มาเดคาเตเร เดคาเตเรคืนมาเดวินเดอร์บรอยปั่นเออมาหน่อยครับผม ไหนๆจะตกรอบแล้วก็ไว้ลายสักนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหไม่งั้นวันนี้ต้องบอกว่าซื้อแบบมันสู้อังกฤษไม่ได้เลยจริงๆฮะ <laughs> ดูเคเนลบอกบอกกูขอดีใจหน่อยแหละกูไม่สนแล้วยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วไอ้เปรตเอ้ย <laughs> ยิงได้สักลูกหนึ่งฮะโอ้ลูกนี้ต้องบอกเป็นความผิดพลาดของแนวรับอังกฤษด้วยนะฮะประกบกันคือต้องเรียกว่า
Well, look at this again.
ทำดีมาทั้งเกม ฮะลูกนี้จังหวะนี้คือโอ้โหดู
No real power, but great understanding of the situation.
สโตนวิ่งมา ประกบตรงเควิน
That's an excellent goal.
เดอบรอยไม่ทันครับผมนี่เพื่อนร่วมทีมกันด้วยนะเนี่ย โดนยิงเข้าไปครับผมตีไข่แตกได้ครับสำหรับเบลเยียมนะฮะ
That's it. The referee brings the action to an end.
โอเคแล้ว ว่านั่นก็เป็นทั้งหมด ของวันนี้ครับผมผู้สิงห์กระเป๋าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย ฮะอังกฤษก็
Well, we're able to put all the transfer speculation to one side now.
ถล่มเอาชนะเบลเยียมมาได้หก ประตูต่อหนึ่งครับผม ห้าประตูของยูซึมะอีก
He's their player, and his debut is history.
หนึ่งลูกเนี่ยจากบูกาโยซาก้านะฮะ ส่วนเบลเยียม มาได้ประตูตีไข่แตกจากเควินเดอบรอยแต่ก็
What did you make of his performance?
ต้านทาน ไม่ไหวครับผมแพ้ไป
Well, how good was he today?
หกประตูต่อ
Brilliant in front of goal and an excellent all-round display.
หนึ่งครับผมอังกฤษก็ เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
That's got the fans excited, that's for sure.
ผม โอเคครับผมหลังจากที่เราปราบทางด้านของเบลเยียมได้สำเร็จนะครับผมในรอบรองชนะเลิศนี้นะครับผมอังกฤษจะได้เจอกับอินซีเหล็กเยอรมนีนะครับผมบอกเลยว่ามันแน่ๆครับผมสี่ทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้โอ้โห อังกฤษเจอกับเยอรมนีและอิตาลีนะครับผมจะเจอกับฝรั่งเศสนะฮะเราอาจจะได้แก้มือก็ได้นะครับผมให้อังกฤษนะถ้าอิตาลีเขาสามารถที่จะผ่านฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะแต่อย่าเพิ่งไปมองตรงตรงนั้นครับผมเราเอาให้ถึงรอบชิงให้ได้ก่อนตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปราบอินซีเหล็กลงให้ได้ก่อนนะครับโอเคและเพื่อเป็นการกระชุ่มกระชวยหัวใจทางด้านของ yuzuma คุงนะฮะดูเงินเก็บซะก่อนนะผมนี่เพิ่งย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนานะฮะเงินเก็บมีอยู่หนึ่งล้านสี่แสนยูโรแล้วครับผมใช้สักนิดครับผมนี่ซื้อเพนท์เฮาส์แบบ stylish สุดหรูครับผมให้กับตัวเองสักนิดหน่อยนะผมเพิ่มค่ามาริกสี่ร้อยจัดไปสิครับผมนี่ เจ็ดแสนห้ามีเงินแล้วเงินออกจากกระเป๋ารู้สึกดีเป็นบ้าเลยเงินเหลืออยู่หกแสนแปดครับผมอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เป็นล้านแล้วครับผมโคตรโหดนะนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในศึก euro สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกคู่ใหญ่เลยครับผมเยอรมนีนะผมจะเจอกับทางด้านของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับผม นี่ฮะต้องบอกว่าการมาเจอกับขุนพลพรรคอินซีเหล็กครั้งนี้นี่ก็งานใหญ่อยู่เหมือนกันนะสำหรับทางด้านของทีมชาติอังกฤษนะครับ โอเค โอ้โหมาถึงแม่งเยอรมันบุกก่อนเลยครับผมดูการส่งบอลชิงบอลกันโอ้โห แรมเซลต้องเซฟฮะ คอร์เนคิกของเยอรมันเล่นสั้นครับผม ให้บอลมาตั้งกันที่โทนี่โครส โอ้แวร์เนอร์โอ้โหกระดกเย็ดเท่ว้าวโอ้โห จังหวะเดี๋ยวต้องดูมีภาพช้าปะมีครับมีมีจังหวะนี้มีภาพช้าครับดูโอ้โห บ้าไปแล้วครับผมท่านั้นของแวร์เนอร์ท่าสวยมากแต่ดีว่าไม่เข้าอะ คอร์เนคิกเล่นสั้นอีกแล้วครับโอ้โหนี่มันนี่มันเรียกว่าบี้เราสุดๆเลยนะครับหยุดเถอะโอ้โหแรมเซลเซฟไปได้สวยครับผมมาถึงโดนบี้ไม่หยุดเลยครับผมเอาแล้วครับผมอังกฤษต้องมีหือมีรือบ้างครับ yuzuma โอ้โหล็อกมาหลอกสองเลยครับผมหลอกสามครับผมและลูกนี้ฝ่าแนวรับฝ่าแนวรับเยอรมนีและยิงโอ้โหสุดยอดครับผมสุดๆไปเลยฮะ สิบนาทีอะที่อังกฤษโดนบี้หนักอยู่ฝ่ายเดียวครับผมแต่ว่าไม่เป็นประตูของเยอรมนีนะฮะสุดท้ายมาเจอ yuzuma คุงสวนทีเดียวดูเควินทรัปเซ็งเพื่อนเลยครับผมโอ้คือแกแหวกมาหมดเลยครับ yuzuma แล้วผมบอกกันนะว่ากูเล่นความลาก ultimate แล้วนะ โอ้หนึ่งศูนย์แบบงงๆครับผมและมาอีกแล้วครับ yuzuma yuzuma โอ้แต่เยอรมนีแนวรับแกเยอะจริงหักเข้าในฟรีโฟเดนคืนกลับมาโอ้ยยุคนี้ยิงติดบล็อกอยู่ฮะเมสันเมาส์บอลยังไม่ไกลครับผมเบลลิงแฮมให้มาที่ yuzuma โดนจิ้มบอลแต่ยังบอลกลับมาที่ไรส์ ให้มาซานโชยูโอ้โหไม่ถึงเอาจิ้มยังได้อยู่ครับเอาครับผมกูกดดันมันคืนครับ yuzuma ดึงจังหวะไว้หาเพื่อนมาฟิลโอ้โหเมสันเมาส์ไม่ใช่ฟิลโฟเดน ติดเซฟตอนแรกของเควินทรัปฮะ และผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างมันในช่วงต้นมากๆเลยนะฮะโอ้ผลัดกันไปผลัดกันมาจะเป็นอังกฤษที่นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์จาก yuzuma คุงนะฮะมาดูต่อในครึ่งเวลาหลังว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าเยอรมันก็ต้องบอกว่ามันน่ากลัวครับผม โจชัวกิมิช กอเรสกาเอาปั๊มปั๊มได้แล้วไปโกเรสกาได้ยิงติดบล็อกอยู่ครับผมโกเมสเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะ yuzuma ให้มาที่เบลลิงแฮมมาที่โอ้โหมาคาเซนเวิร์ดยิงเบาเหมือนตดเลยบ้าเอ้ยด่านนี้ มาได้เกมสวนครับผมเมาส์แทงต่อมาที่ yuzuma ใช้ความไวกระชากครับผมรูดิเกอร์เข้ามาไม่ทันก็ซัดและเรียบร้อยไปเลยครับผมสองต่อศูนย์ครับผม นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับผมอังกฤษได้ประตูที่ต้องการมากๆเลยครับผมเพื่อทำให้พวกเขาขยับห่างเยอรมนีเป็นสองลูกนะครับผมและทำได้สำเร็จนะ ผมต้องบอกว่าลูกที่เมสันเมาส์แทงเนี่ยคือมันเป็นจุดที่เนี่ยครับผมคือรูดิเกอร์เนี่ยอยู่ไกลครับผมแต่ว่าเบอร์สองเนี่ย ทางด้านของชาร์ลโตแบ็กอะวิ่งไม่ทัน yuzuma นะครับผมสุดท้ายเลยโดนยิงเข้าไปครับผมโอ้โหสุดยอดนะ แล้วมาครับผมอังกฤษเริ่มคุมเกมมาได้หมดแล้วนะครับผม โอ้โหมาสวยครับผม yuzuma หลุดมาตรงนี้ปั่นแล้วก็เรียบร้อยครับผมสามประตูต่อศูนย์ฝังไปเลยครับผมนาทีแปดสิบห้านะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมว่าพวกเขากำลังจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล euro2024 นะฮะโอ้โห ปีที่แล้วผมไม่แน่ใจว่า yuzuma ได้เข้าไปเล่นหรือเปล่านะน่าจะได้ใช่ป่ะผมจำไม่ได้แล้วว่าจบซีรีส์ yuzuma ด้วยฟุตบอลยูโรหรือเปล่านะถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ที่จะสานต่อรอยของคุณพ่อไปแล้วนะฮะจะพาอังกฤษนะครับผมเป็นแชมป์ยูโรต่อเนื่องเลยนะครับผมสุโคยเดสนะครับผม แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยจริงๆแมตช์นี้สกอร์ห่างแต่ว่าจริงๆรูปเกมค่อนข้างมันเลยนะครับผม สามศูนย์ ของอังกฤษเนี่ยเกิดจาก yuzuma ทั้งหมดเลยนะผมเป็นแฮตทริกของเขานะแล้วก็ยังสร้างสถิตินะครับผมตั้งแต่นัดแรกนะครับผมของยูโรเนี่ยจนมาถึงนัดเนี้ย yuzuma แฮตทริกหมดเลยนะครับผมแต่จริงๆต้องบอกว่าเยอรมนีเล่นดีมากๆแล้วด้วยครับคือจริงๆถ้ามันเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้สักลูกเนี่ยผมว่าสกอร์น่าจะ น่าจะน่าจะสูสีกันกว่านี้แต่สุดท้ายทำไม่ได้ก็เลยลูกเกมเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับผม เอาละครับผมแล้วก็มาถึงนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอังกฤษจะได้เจอกับอิตาลีอีกแล้วครับผมจะเป็นการเจอกัน rematch อีกครั้งใน euro สองพันยี่สิบ ครับผมซึ่งในปีนั้นอิตาลีสามารถเอาชนะอังกฤษไปได้ในการดวลจุดโทษนะครับโอ้ต้องบอกว่าจริงๆถ้าเอาตามเนื้อเรื่องของตระกูลยูดิวะนะครับผมยู yuzuma เนี่ยก็ได้ชิงกับอิตาลีนะโอเคมามาดูกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้อังกฤษนะผมจะสามารถเอาชนะอิตาลีได้หรือเปล่านะผม yuzuma จะทำให้ตัวเองสามารถเป็นแชมป์ยุโรปของ เอ่อกับทางด้านของทีมชาติอังกฤษได้หรือเปล่านะผมไปรับชมกันได้เลยครับผม เอาละครับแล้วก็เดจาวูอีกครั้งหนึ่งนะผมศึกคู่ชิง euro สองพันยี่สิบสี่ นี้เหมือนกับ euro สองพันยี่สิบ นะฮะอังกฤษนะครับผมนี่นำทีมมาโดยทางด้านของ yuzuma คุงนะฮะจะได้เจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับผมนี่นิโคโลบาเรล่านะฮะเราจะมาล้างอายกับอังกฤษในปีนั้นให้ได้ฮะ โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาที่ East Point Arena นะครับผมอยู่กันในนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล euro สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษและก็ทีมอัสซูรี่สีน้ำเงินทางด้านของอิตาลีนะฮะ นี่สองทีมลงมาแล้วเพื่อชิงถ้วยใบนี้ครับผมใครจะเป็นเจ้าแห่งยุโรป อังกฤษเขี่ยบอลเริ่มก่อนนะ yuzuma ต้องบอกว่ารายการนี้เขาก็ยังโดดเด่นเหมือนเคยนะฮะฟอร์มดีมากๆครับผมถ้าวันนี้ทำแฮตทริกได้อีกนี่น่าจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เลยมั้งครับผมที่ตั้งแต่นัดแรกยันนัดชิงแฮตทริกได้หมดนะฮะโอ้แล้วมาแล้วครับผมโดนชนกันผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะ yuzuma ไขว้บอลสวยมากและลูกนี้หาช่องปั่นสุดยอดครับผมโอ้โหจังหวะไขว้ นี่ท่าของ ซี อาร์ เซเว่น เลยนะครับผม มาขอแท็กมือกับแฟนๆก่อนเลยครับผมโอ้โหแฟนๆอังกฤษเข้ามาเชียร์กันเต็มไปหมดนะครับผม It's coming home วันนี้จะได้ร้องกึกก้องกันอยู่ในสนามอีกแน่นอนครับผม ดูฮะโอ้โหจังหวะไขว้เย็ดเข้ ซี อาร์ เซเว่น ขึ้นมาในหัวเลยครับผมจังหวะนี้ไขว้สวยมากครับไขว้เสร็จแล้วหลอกทางด้านของกองหลังไปหมดนะฮะทางด้านของ โอ้โหมานิชินี่จะเข้ามาประกาศประกบก็ไม่ทันแล้วครับผมนี่ดูแฮร์รี่เคนบอกเอ้ยมันต้องได้อย่างนี้สิว่าไอ้น้องเออให้มันสมกับเคยเป็นเด็กของสเปอร์มาด้วยกันทั้งคู่หน่อย <laughs> สิบแปดประตูจากหกนัดบ้าไปแล้วครับผมโหดชิบเป๋งเลยนานี้ อ่าอ่าลูกนี้โปลิตาโนโปลิตาโนหลุดมาดึงจังหวะไว้ให้มาด้านในโอ้โห เต็มตีนครับผมโตนาลี่แต่ไม่เข้าฮะ เขาได้คิกอิตาลีเล่นสั้นนะครับผมเล่นสั้นน่ะน่ากลัวที่สุดแล้วผมบอกเลยบาเรล่าคีเอซ่าดูนี้โดนจิ้มและ และโอ้โหนี่ไงผู้สินเห็นไม่ได้เปรียบเป่าเป็นลูกฟรีคิกแล้วมันใกล้มากด้วยไงครับผมโอกาสดีเลยฮะของอิตาลีนะครับผม ปั่นโดยปั่นโดยใครครับผมลูกนี้ปั่นมาโอ้โหโตนาลี่ครับผมแต่ว่าติดเซฟอารอนแรมเดล ต้องเรียกว่าเป็น super save เลยนะครับเซฟได้ยังไงต้องถามก่อนนะ ดูฮะปั่นมาดีมากแล้วก็โตนาลี่โอ้โหแรมสเดลกระโดดเซฟสวยฮะ ขอได้คิกเปิดมาโดนโขกทิ้งไว้ได้ครับผม มาดอนขวาเห็นกูไหมเห็นด้วยครับผมมา yuzuma บอกนี่แหละความไวเป็นเรื่องของปีศาจครับผมประกายแสงตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นประกายแสงแห่งคำนูแล้วครับผมหลุดมาต้องยิงครับผมโอ้โหติดเซฟ มุมมันโดนบีบให้เหลือแค่มุมเสาแรกแล้วฮะ คนได้คิกเปิดมาโดนโขกทิ้งไปได้อีกครับผมโดยเปริตาโน่นะ บอลยังกลับไปอยู่ที่ england และไรส์หนุนขึ้นมาที่เมาส์เมาส์ให้มาที่ yuzuma ดวลกับทางด้านของดิมาโค yuzuma หลอกเอ้าหลุดมาได้ลูกนี้ก็ขอปั่นเลยละกันโอ้โหติดทางด้านของดานารุมาอยู่ครับผม อิตาลีบุกมาบ้าเอ้าโดนฉกไว้ได้ครับผม yuzuma ฝากบอลและมาแล้วลูกนี้ด้านในด้านในสวยมากความไวเป็นเรื่องของปีศาจมากระชากกระชากหลุดมาหลุดมาลูกนี้ล็อกหลบโดนารุมาและยิงโอ้โหยังติดบาสโตนี่อยู่ครับผมโอ้โห yuzuma เสียดายเลยครับผมหลุดอะหลุดดอนารุมาไปแล้วนะครับผม เชี่ยแต่บาสโตนี่แม่งเซนไวครับผมวิ่งมาบังได้สวยมากฮะ ผู้ตัดสินก็เลยเป่าจบครึ่งแรกไปก่อนเลยเป็นนัดชิงชนะเลิศที่ใช้ได้เลยครับผมบุกกันซ้ายขวาสุดยอดนะแต่ england นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะผมมาดูกันต่อในครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชม ครึ่งหลังอิตาลีบุกมาบ้างครับผมดิมาโคคืนกลับมาที่นิโคลบาเรล่าบาเรล่าฝากบอลมาที่ดิมาโคอีกครั้งครับผมบาเรล่าซ้ายคีเอซ่าคีเอซ่าคืนกลับมาโทนาลี่ยิงไกลติดบล็อกครับผมสคามาก้าอ้าวบอลกลับมาที่เอ้าโดนแย่งไม่ได้โดนเมาส์ปะโทสกามาก้ายิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยโอ้โหเชียเอ้ย จะซ้ำรอย euro2024 หรือเปล่าครับเนี่ย คือ england เนี่ยพอประตูได้ประตูนำเนี่ยมักจะทำประตูที่สองไม่ค่อยได้ครับผมโอ้โหแล้วไปผ่อนเกมสุดท้ายเป็น ความผิดพลาดของเมสันเมาส์นะผมนำไปสู่การเสียประตูนี้ แล้วสคามักก้าแม่งเงียบไปทั้งเกมครับผมไม่
Well, here's the replay, and he's got to clear his lines there.
ได้ลุ้นอะไรเลย เป็น กลายเป็นอยู่ๆเป็นคน
If he doesn't do that,
มาได้ลูกส้มหล่นแล้วก็ยิง
he has his pocket picked,
ประตูตีเสมอให้อิตาลีได้
and he's been rightly punished.
เฉยเลยครับผม
Poor defending.
บ้าไปแล้วครับผมต้องมาดูว่าจะเป็นไงนะเนี่ย ไม่ได้นะครับผมเราจะปล่อยให้ซ้ำรอยแบบ สองพันยี่สิบ ไม่ได้ต้องพยายามเอาโมเมนตัมเกมกลับมาครับ yuzuma ให้มาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน ซานโช yuzuma ค่อยๆขึ้นเกมครับผม อ้าวลูกนี้สวยครับผมเมสันเมาเอาดิครับผมแก้ตัวสำเร็จนะ ประตูโดนตีเสมอเนี่ยเขาเป็นคนผิดพลาดนะครับผมแต่ว่าลูกนี้โอ้โหเต็มตีนนะ ต้องบอกว่าเต็มตีนครับผมสำหรับเมสันเมาครับผมเนี่ยแหละครับผมช่วงนี้มรสุมชีวิตด้วยนะฮะอยู่ในเชลซีก็ไม่ค่อยไม่จะเดี๋ยวเรียกว่าไม่ค่อยได้ลงเลยเหมือนจะไม่ได้ลงอีกต่อไปแล้วนะฮะเพราะว่าน้องไม่ยอมต่อสัญญานะฮะโอ้แล้วก็หลายๆอย่างอะแต่ว่าในนี้นี่โอ้โหนี่เขากำลังจะกลายเป็นฮีโร่ทีมชาติเลยนะเนี่ยลูกนี้สำคัญนะครับผมลูกนี้ของเมาส์เนี่ยสำคัญมากดูฮะยิงสวยมากเลยครับผมอังกฤษนำอีกครั้งครับผม สองหนึ่ง อิตาลีโอ้โหได้ฟาดลูกนี้โอ้โหติด เซฟตอนแรกของแรมสเดลอยู่อะ มาขึ้นเกม ริสเจมลงมาเป็นแบ็กซ้ายโอ้ my god เฮ้ยลูกนี้จังหวะนี้ได้ลุ้นนะเนี่ยมาครับผมบอลโรล็อกแบบเรียบเร็วมาหลุดแบบนี้ก็ซัดเป็นสามประตูต่อหนึ่งไปเลยครับผมจาก yuzuma นะครับผมเออนี่แหละคือลูกที่อังกฤษต้องการครับผม นำสองลูกสักทีฮะ โอ้และอย่างเงี้ยบอกเลยว่าอิตาลีเนี่ยคือต้องบอกว่าอิตาลีเป็นทีมที่เล่นเกมสวนกลับดีครับแต่ตอนนี้มันโดนบีบว่าด้วยระยะเวลามันเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วด้วยครับเวลาเหลือน้อยแล้วต้องเล่นเกมบุกนะครับผมเพื่อที่เอาประตูตีเสมอเลยทำให้เกมรับมีแนวรั่วนะฮะ อ้าวซานิโอโลให้บอลเสียเกมสวนอังกฤษอีกแล้วครับผมลูกนี้มาแล้วครับผม yuzuma คุง yuzuma เอ้ยแล้วดูดูเดี๋ยวแฮร์รี่เคนแม่งสกรีนให้เย็ดแค่หลุดเลยครับผม yuzuma ซัดและแฮตทริกไปเลยครับผมโอ้โห ลูกนี้ต้องชมแฮร์รี่เคนเลยครับผมโอ้โหเชี่ยเล่นเป็นเล่นเป็นบาสเลยครับผมวิ่งสกรีนให้ yuzuma เฉยเลยครับผม นี่ดูภาพช้าดูภาพช้าดูฮะโอ้อันนี้ไม่ไม่ทันได้เห็นละคือแกสกรีนอ่ะบาสโตนี่แม่งเข้ามาประกบไม่ได้ครับผมแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันชินี่อ่ะไม่มีความไวครับผมตาม yuzuma ไม่ทันมันต้องให้บาสโตนี่มาช่วยครับแต่ว่าแฮร์รี่เคนแกสกรีนออกไปเลยอ่ะ จบแล้วล่ะครับผมบอลโลกปีนี้ yuzuma แล้วโอ้ยโดนแย่นิดนึงยังได้อยู่ครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อออกมาทางซ้ายที่โฟเดนให้มาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนออกมาที่มาคัสเบอร์เอ้าคืนมาไม่เป็นไรเคนลูกนี้ซัดคมจัดๆครับผมโอ้โห จบแล้วครับผมอังกฤษสุดยอดครับผมห้าประตูต่อหนึ่งครับผมจากแฮร์รี่เคนนะครับผมรอบนี้ ถือว่าคืนให้นะถือว่าคืนให้ จริงๆจังหวะเนี้ยเอ็ดเวิร์ดแม่งจะยิงแกไม่ยิงเฉยเลยครับผมมาเผลอไปเผลอกดขอบอลด้วยแหละ เอ็ดเวิร์ดมันเลยส่งกลับมาดีว่าส่งกลับมาแล้วเราเล่นต่อได้นะฮะแล้วดูแฮร์รี่เคนยิงครับผมโอ้โหคมจัดดอนนารุม่าก็ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเซฟไม่ได้ครับผม และผู้ตัดสินกระเป๋าจบการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับผม อังกฤษก็ทำได้สำเร็จจริงๆครับผม สมแล้วที่เป็นเต็งหนึ่งของรายการนะครับผม คว้าแชมป์ฟุตบอล euro2020 ได้สำเร็จนะฮะ คือได้พูดจากเอ่อในเรื่องของตระกูลยูเนี่ยก็ต้อง บอกว่าตั้งแต่มี
Well, just look at those scenes down there, Derek.
ตระกูลยูดิวะขึ้นมาเนี่ย
What a contrast of emotions.
ตั้งแต่สมัยปู่ทวดยูโนะเนี่ย ฟุตบอลยูโร
Brilliant for the winners, despair for the losers.
เนี่ยอังกฤษจะได้มาทุกปี
But overall, the right team won today.
เลยนะครับผมจะมีฟุตบอลโลกเนี่ยรู้สึกคนที่พาได้ก็จะมียูโนะกับ
Yep, you can see what it means to this tight-knit team.
ยูมะหรือ เปล่ายูไม่แน่ใจนะ <laughs> ยูจำไม่ได้ว่าใครที่มันอยู่ในปีที่มันได้เล่นบอลโลก
Real solidarity.
น่าจะยูมะครับยูมะยูมะจบด้วยบอลโลก แต่ว่าไม่ได้เล่นบอลยูโร ถ้ายูเข้าใจไม่ผิดนะ ยังไงลองไปย้อนดูกันก็แล้วกันนะฮะ
Well, this is special for everybody at the club.
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องบอก สุดยอดมากๆครับ ผม ก็
What a great moment for any young player.
<laughs> พวกเรา ก็ เป็นแชมป์
And this is what you dream about when you start playing football.
ฟุตบอลยูโร ได้สำเร็จนะครับ ผม
When you're playing in the playground, you want to win a cup.
โอ้ ถือว่าจริงๆ รายการนี้ก็อังกฤษเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมและ
Brilliant moment. Yes, a special moment in the career of any footballer.
yuzuma คุงนะครับผม ที่ เอ้าแล้วทำไมเป็นการละเกอร์เป็นกัปตันทีมเฉยเลยวะเนี่ย yuzuma คุงนะครับผมที่เป็นตัวเต็ง
And now for the trophy lift itself.
ของรายการว่าจะทำผลงานได้ดีก็ทำผลงานได้ดีจริงๆครับผม
The cup winners.
นัดแรกยันนัดสุดท้ายเขายิงสามลูกขึ้นหมดเลยนะครับผมบ้าไปแล้วอะก็คว้า รางวัลดาวซันโวสูงสุด
Well, you can just see what it means to those players and the manager.
ของรายการนี้ไปครองพร้อมด้วยผมว่าน่าจะได้
That's fantastic stuff.
แน่นอนคือผู้เล่นยอดเยี่ยมนะ เพราะว่าเรตติ้งเรา
There's always the element of chance in a cup competition,
แปดจุดสี่ แปดจุด ห้าขึ้นต่อเกมตลอดนะครับผม
but my goodness, they've taken the rough
แต่สิ่งสำคัญ ที่สุดไม่ใช่อะไรครับผมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมเป็นแชมป์ครับผมอังกฤษนะครับผม it's coming home อะ
with the smooth, and now they savour the moment.
เอาถ้วยนี้กลับไปสู่ที่บ้านได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเอาละครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมด สำหรับ part นี้นะครับผมต่อไปนี้ก็จะเป็น
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองนะ แต่ว่า สิ่งสำคัญต่อไปก็คืออยู่ใน part ที่สามนะคุณผู้ชม yuzuma จะไปเด
They've been brilliant in this competition, and so have the fans.
บิวต์นะครับผม นัดแรกกับทางด้านของบาร์เซโลนานะ
They've really got behind their team.
เราขึ้นสู่ยานแม่แล้วนะครับ
They've played a big part in this win.
ผมใครที่ชอบบาร์เซโลนา
Just look at those faces in the crowd.
ห้ามพลาดนะครับผมยูย้ายมาบาร์เซโล นาตามที่
Great stuff. Yeah, really a match made in heaven between players and fans.
ผมคิดว่า หลายๆคนน่าจะต้องการแล้วเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไปจบที่เรอัลมาดริด เกือบตลอดเลย
And these celebrations are going to continue for quite some time.
แต่น้องเป็นคนแรก ของตระกูลเลยนะครับผมที่ย้ายไปบาร์เซโลนานะ อย่างที่รู้
And now the players get to relax a bit
yuzuma มันอินดี้ไม่เหมือน คนอื่นอยู่แล้วครับผม เอาละสำหรับ part นี้ถ้าชอบยังไงอย่าลืม
and enjoy having the pictures taken.
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ว part หน้ามา เจอกันในนัดเด
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
บิวต์ที่บาร์ซ่า นะ โอเค บ๊ายบายครับ ผ
Certainly ones to show the grandchildren.
มวู้ฮู้